ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่กันที่เกม Otogi Frontier ครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยมีประวัติมาอย่างยาวนานครับคือมันเป็นเกมใน DMM สิบแปดบวกนั่นแหละมีมานานแล้วนะครับเวอร์ชันอังกฤษก็มีนะมีจนมันปิดปรับปรุงไม่มีกำหนดไปแล้วเนี่ยและตอนนี้ครับเขาเพิ่งเอาไปลง iOS กับ Android ซึ่งไม่มีเวอร์ชันสิบแปดบวกนะถ้าใครจะเล่นเวอร์ชันสิบแปดบวกเนี่ยมันก็ยังอยู่ใน DMM เหมือนเดิมอะไรแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เราไปดูระบบการเล่นเลยก็แล้วกันว่าเป็นอย่างไรนะครับเริ่มต้นมานะครับจะไปดูเรื่องการต่อสู้ก่อนกันละกันนะครับซึ่งการต่อสู้จะอยู่บริเวณด้านขวาล่างครับโมโนกาตาริครับผมเมื่อเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมจะเห็น dungeon เพียบเลยด้านซ้ายและด้านขวานะครับตรงกลางนี่คือเป็นเหมือนกระดานที่เราสามารถลงไปได้อย่างเช่นตอนนี้ผมอาจจะต้องการเล่นเนื้อเรื่องใช่ไหมผมก็คลิกอันแรกนะครับเนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ยตรงกลางนี่คือจะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆนะครับแนะนำให้กดอีกทีหนึ่งที่เดิมเลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะงงไงว่าเราเล่นถึงไหนแล้วนะครับอ่ะถ้าเกิดมันมีอย่างเงี้ยแสดงว่าโอเคเราเล่นมาถึงเนื้อเรื่องตรงนี้แล้วนะครับอ่ะก็คลิกเข้าไปในด่านเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วอันนี้ก็เลือกตัวละครให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรื่องจัดตี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันกันละกันนะครับจัดตี้จริงๆกดตัวนี้ก็ได้นะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันสู้เลยกันละกันนะครับแล้วก็อันนี้คือจะให้เราเลือกเพื่อนครับเนื่องจากเกมเปิดมานานแล้วก็เลือกพวกสีรุ้งไว้สีรุ้งคือพวกที่มันดาวสูงๆครับ rank เยอะๆในในเลเวลเก้าสิบอย่างเงี้ยอ่าก็คือเกมนี้เลเวลจะตันหนึ่งร้อยนะครับถ้ามันยังไม่เพิ่มนะ ถ้ามันเพิ่มไปแล้วก็นั่นแหละไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องนะครับก็กดที่หน้าจอตรงกลางรัวๆได้เลยนะครับมันก็จะมีเนื้อเรื่องขึ้นมาครับส่วนคนที่ขี้เกียจดูครับด้านซ้ายล่างมีปุ่ม skip นะครับหัวผมบังอยู่ skip เลยแล้วกันนะวิธีการต่อสู้ไม่มีอะไรพิสดารเลยครับผมจัดตี้เก่งๆเข้าไว้ครับแล้วดูด้านขวาบนครับมี auto skill นะครับแล้วก็ auto chain นะครับแล้วก็คูณสามเปิดไว้ให้หมดเลยก็ได้นะครับไม่ต้องซีเรียสเลยปั้นตัวละครเก่งๆอย่างเดียวนะครับตามสไตล์ DMM อ่ะเขาจะไม่ได้เน้นเรื่อง gameplay มากใช่ไหมเขาจะเป็นเน้นแบบว่าให้เราลง dungeon เก็บเงิน cash ไปเปิดกระจะปองแล้วก็ให้ของขวัญสาวๆจนมันปลดล็อกฉากสิบแปดบวกนั่นเองนะครับอ่านั่นแหละเพราะนั้นคือการต่อสู้ก็จะไม่ใช่จุดเด่นอะไรนะครับแทบจะทุกเกมเลยของ DMM เนาะอันนี้ก็รู้กันนะครับเพราะนั้นเรื่องการต่อสู้ขอข้ามไปเลยก็แล้วกันครับเราไปดูไฮไลท์ของเรากันดีกว่าเนาะ ส่วนต่อมาที่จะพูดถึงเลยคือการเปิดกระป๋องนั่นเองครับก็อย่าลืมรับรางวัลกันด้วยนะด้านขวาบนอันนี้นี่คือจะเป็นตัวภารกิจนะครับที่เราทำผ่านอ่ะมันก็ได้รับรางวัลใช่ไหมล่ะเวลาเราทำอะไรผ่านก็มากดรับด้านขวาล่างได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นการรับทั้งหมดแต่ว่าต้องดูด้วยนะถ้ามันขึ้นเลขหนึ่งคือเราทำอะไรบางอย่างผ่านนะครับ ก็จะมีพวก quest ประจำวัน quest ประจำสัปดาห์ด้วยประจำวันก็มีให้พวกสู้ตาม quest เท่านั้นเองอัปเกรดตัวละครเปิดกระป๋อง อะไรแบบนั้นอ่ะเออใช้สกง skill ด้วยนะครับในการต่อสู้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเสร็จแล้วก็มารับรางวัลตัวนี้ด้วย กดรับทั้งหมดด้านขวาล่างได้เลยนะครับ รัวๆถ้าเกิดว่ามันยังมีอีกก็กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับตอนนี้มีเพชรหมื่นแปดแล้วเป็นไง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดกระป๋องกันนะครับซึ่งการเปิดกระป๋องเนี่ยมันจะมีตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็คือมันฉลองตอนที่แอปพลิเคชันเนี่ยมันขึ้น store ได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครมาเล่นช้าไปก็อาจจะไม่มีตรงนี้นะสำหรับการเปิดกระป๋องนะครับผมขออไปไวๆนิดนึงกันแล้วกันเนื่องจากมันจะมีตัวอย่างและมีภาพ สิบแปด บวกหลุดออกมาด้วยนะครับคือตรงเนี้ยโอโตกิคอยเนี่ยอันเนี้ยคือเติมเงินส่วนอื่นๆเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับก็คือจะเป็นพวกตั๋วพวกอะไรพวกนี้นะครับแนะนำให้มาเปิดสองอันนี้นะแล้วก็ดูหน้าตู้เป็นหลักว่ามีสาวคนไหนที่เราชอบค่อยเปิดโอเคไหมผมไม่สามารถเลือกตู้ให้ดูได้เพราะว่าเดี๋ยวมันมีฉาก สิบแปด บวกหลุดออกมานะครับงั้นเดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศการเปิดกระป๋องให้ดูเลยก็แล้วกันเอาล่ะเปิดกันเลยก็แล้วกันนะครับโอ้สีทอง มีสีรุ้งเพียบเลยผมจะบอกว่าการเปิดกระป๋องเนี่ย ใช้ห้าร้อย cash นะครับต่อสิบใบ แล้วดูผมมี หนึ่งหมื่นแปดร้อย cash อะบอกเลยว่าเปิดเป็นวันแน่นอนนะครับอ่าได้ rank เอส เอส อาร์ มาสองใบนะครับ ถ้าเกิดเพิ่งได้อะไรมาแน่นอนครับจะมีการแนะนำตัวนะครับ
自分は秘密部隊新選組のじゅうばん隊の頭
สามารถกด skip ด้านซ้ายบนได้เลยนะ ถ้าเกิดใครขี้เกียจดูนะครับ
外れで原田かのってもんだ。
ซึ่งปุ่ม skip มันจะมีสองปุ่มนะปุ่มแรกเนี่ยมันจะเป็นการ skip ทีละคนนะครับส่วนอันนี้คือ skip ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับโหดูคนนี้บาลักกักมากคนนี้ใหญ่เกิน
私はイナ。
เออสีดงสีดาวก็มาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูสักสี่ห้ารอบกันแล้วกันนะครับ
恩返しもある。
ดูรอบนี้ครับผม สีอะไรเอ่ยโอเคอย่างนี้มี เอส เอส อาร์ แน่นอนนะครับมีสีรุ้ง โอ้โหใบเดียวครับผมแหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรใบเดียวก็ยังดี รอบที่สามของเราครับเป็นไงบ้าง ไม่เป็นสีรุ้งนะก็ไม่มี เอส เอส อาร์ ครับผมแหม เฮ้ยแต่ว่าได้ตัวละครใหม่เพียบเลยนะอืมก็โอเคแหละ
こんにちは。
บางคนก็โรลิไป
あの、ラリトラヘ
<laughs> เออต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
所属ピートオットです。
รอบสุดท้ายพอแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเปิดตั๋วดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้ผมแอบไปดูมามีตั๋วการันตีห้าดาวเพียบเลยนะฮะ โอ้ไม่ได้ เอส เอส อาร์ อีกแล้ว เออแต่ได้ตัวละครใหม่หน้าตาดีอยู่นะเนี่ยสองคนเลย เอาล่ะเรามาดูแท็บที่สามกันนะครับก็จะเห็นว่ามันจะเนี่ยเห็นไหมตั๋วห้าดาวนะครับลองคลิกดูนะครับแล้วก็จะเห็นว่าเลือกได้ด้วยนะ เนี่ยขาดใครก็เลือกเลยแต่ผมไม่มั่นใจนะว่าสำหรับคนที่เพิ่งโหลดมาเล่นนะมันจะมีหรือเปล่าแต่คือผมเล่นมานานมากแล้วไงหลายปีแล้วอะแล้วเข้ามารับรางวัลทีเดียวอะไรเงี้ยนะครับโหเลือกได้เลยแบบนี้ฟินเลยครับผม งั้นเดี๋ยวย้อนกลับมาก่อนก็แล้วกันครับคือยังเลือกไม่ถูกไม่รู้จะเลือกใครไปดูอันที่สองนี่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 ตัวห้าดาวมาอีกแล้วครับผมเลือกอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเนี่ยแหละครับผมบอกแล้วคือเกมนี้เนี่ยมันแจกเยอะไม่พอนะถ้าเกิดเราไม่ออนไลน์มันก็ยังได้รับรางวัลประจำวันอยู่นะคืออันนี้คือที่ผมชอบมากเลยคือนานๆทีผมเข้ามาผมได้รับของแคสอื้อเลยนะครับเอาเป็นว่าแจกหนักจัดเต็มโหลดทิ้งไว้ก็ได้ครับแล้วค่อยมาเปิดหาสาวๆกันอะไรอย่างนี้ แน่นอนครับ เปิดได้สาวๆมาแล้วนะครับ เราก็ไปอัปเกรดกันดีกว่า เออ แต่จะบอกว่าบางทีถ้าเกิดช่องเราเต็มอ่ะ เราต้องไปรับสาวๆในตัวกล่องของขวัญนะ เห็นไหมเนี่ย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 เต็ม ก็ต้องไปเคลียร์กล่องก่อนอะไรเงี้ย กล่องที่เก็บสาวๆนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเราไปดูเลยก็แล้วกันนะครับ ว่าจะอัปเกรดแล้วก็เคลียร์ของแล้วก็ปลดล็อกฉาก สิบแปดบวกได้ยังไงนะครับ ก็ไปดูที่เมนูด้านซ้ายล่างอันที่สองนะครับ เป็นเมนู character ครับผม ซึ่งมันก็จะมีเรียงตามรายคนเลยเห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมจะอัปเกรดน้องที่มันเป็นห้าดาวที่เพิ่งได้มาใหม่ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอจัดเรียงก่อนนะครับ อ่ะ ก็เรียงแบบห้าดาวนะครับ เรียงเรียงนี่นะด้านบนนะ ก็เอาแบบความ rare เป็นหลักนะครับ แล้วข้างล่างนี่จะเป็นฟิลเตอร์นะครับ จะโชว์แค่พวกห้าดาวไหมอะไรแบบเนี้ย ก็ทำได้ โชว์ธาตุอะไรบ้างแบบนี้เป็นต้นนะครับ กดโอเคแล้วกัน มันก็จะฟิลเตอร์มาให้มีแต่ตัวละครห้าดาวเห็นไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวผมหาน้องที่หน้าตาดีๆ เข้าข่ายที่ผมชอบกันแล้วกัน เดี๋ยวมาอัปเกรดกัน เจอเรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นตัวละครเก่าที่ผมมีนี่แหละครับ อ่ะ มาดูวิธีการอัปเกรดเลยกันแล้วกันนะครับ ด้านล่างนะครับ มันจะแบ่งเป็นสี่ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกคือหน้าจอนี้แหละดูรายละเอียดนะครับ จะดูภาพเต็มๆของเธอคนนี้ก็ทำได้ เห็นไหมครับ อ่ะ แล้วก็ไปดูด้านล่างต่อนะครับ อันที่สองนะครับ อันนี้คือการเป็นติดตั้งตัว skill ครับ คือเกมเนี้ยเราสามารถติดการ์ดหรือว่า skill เนี่ยให้กับตัวละครได้ด้วยนะครับ อ่ะ ก็อันนี้ก็คือแล้วแต่เราเราจะติดอะไรก็ติดไป พอดีมันเป็นภาษาญี่ปุ่นไงอาจจะต้องเปิด Google Google แปลกันอะไรอย่างงี้นะครับ เออ ไม่ก็มั่วๆไปก่อนก็ได้นี่ก็แล้วแต่ ส่วนอันที่สามเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการอัปเกรดตัวละครนะครับ อ่า อันนี้ที่เมื่อกี้มันถามคือยืนยันการเปลี่ยน skill เฉยๆไม่มีอะไรนะครับ การอัปเกรดเนี่ยคือเราสามารถใช้ตัวละครอื่นได้เลยนะครับ หรือจะใช้พวกอันนี้ก็ได้ครับ ไอตัวหอยทาก อ่า ถ้าเกิดว่ามันตรงสายมันก็ได้รับ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ ก็เลือกเลือกได้เห็นไหมครับ อ่า ก็เลือกเลือกไปนะครับ ทีนี้พอเลเวลมันเต็มนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยมันเต็ม เก้าสิบ ใช่ไหม มันสามารถปลด limiter ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมอัปเกรดเลยแล้วกัน กดปุ่มด้านขวาล่างสุดนะครับ เป็นการอัปเกรดนะครับ โอเค เวล เก้าสิบ แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ การปลด limiter จะอยู่แถบถัดไปนะครับ วิธีการปลด limiter เนี่ยก็จะมีอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะครับ วิธีหนึ่งก็คือใช้ของพวกนี้ครับ ก็ drop จาก dungeon แล้วก็แจกด้วย มีแจกด้วยนะ เล่นเป็นนานๆก็มีแจกนะครับ หรือเรากดตรงนี้ครับ มันจะเป็นการให้เราเลือกตัวละคร ถ้าเกิดเรามีตัวเดียวกัน อ่ะ อย่างเช่นน้องคนเนี้ยผมไม่มีตัวเดียวกันไง มันเลยอาจจะอัปเกรดไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีตัวเดียวกันเนี่ย เราก็ต้องชั่งใจดูว่าเราจะเอาน้องคนนั้นมาเป็นเหยื่อบูชายัญ หรือว่าเราจะเปลี่ยนไปใช้พวกหินก็แล้วแต่นะครับ ได้ทั้งคู่นะครับ อ่ะ ผมอัปเกรดเลยกันแล้วกันนะครับ ไป เรียบร้อยครับผม ดูหน้าตาดีขึ้นเห็นไหมครับ ซึ่งเนี่ยแหละคืออีกหนึ่งไฮไลท์ของเกมนี้ครับ การอัปเกรดตัวละครเนี่ยจะทำให้เสื้อผ้าของพวกเธอเนี่ยมันโป๊มากขึ้นนะครับ ใช่ครับ ตอนแรกน้องคนนี้ก็ไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ สามารถกดตัวขยายได้เลยนะครับ ตรงนี้ นี่คือเวอร์ชันเต็มใช่ไหมครับ อัปเกรดสูงสุดแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูเวอร์ชันแรกครับ นี่คือเวอร์ชันแรก <laughs> นี่คือยังไม่มียังไม่ได้อัปเกรดหรือปลด limiter อ่ะ พอปลดมาแล้วก็เสื้อผ้าอย่างที่บอกครับ จะเซ็กซี่ขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เป็นไง เป็นไง อ่าแล้วก็อันนี้คืออันสุดท้ายนะครับที่ผมอัปเกรดมาเข้าใจหรือยังครับเพราะฉะนั้นชอบน้องคนไหนเนี่ยอย่าลืมมาอัปเกรดแล้วก็ปลด limiter ด้วยนะครับ และเราจะปลดล็อกหัวใจของสาวๆเพื่อดูฉาก สิบแปด บวกได้ยังไงทำเหมือนเมื่อกี้แหละครับคือการปลดล็อก limiter มันจะมีการปลดล็อกส่วนที่เป็นของเนื้อเรื่องตัวละครด้วยนะครับเราสามารถไปดูได้ตรงนี้ครับที่เป็นรูปหัวใจนี่นะ Character Episode ครับคลิกเข้าไปได้เลย ทีนี้บันเทิงนะครับเราต้องมานั่งหาว่าไอ้น้องคนเมื่อกี้อยู่ไหน <laughs> แล้วก็ไล่หาไปเอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยพอเราคลิกเข้ามานะครับมันก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราดูแน่นอนครับว่าบางเนื้อเรื่องจะมีฉาก สิบแปด บวกหลุดมาด้วยโดยเฉพาะที่มันมีคำสั่งแบบนี้ครับ เนี่ยแหละสัญลักษณ์นี้แหละจะบ่งบอกว่ามันมีฉาก สิบแปด บวกนะครับแต่ว่าบางอันที่ไม่มีสัญลักษณ์ก็มีนะเราเช็คได้ง่ายๆครับเรากดที่ดูเนื้อเรื่องครับเนี่ยถ้ามันขึ้นอย่างนี้แสดงว่ามีฉาก สิบแปด บวกนะครับ ดูต่อมาอันนี้รับรางวัลนะครับไม่มีอะไร อ่ะอันนี้เห็นไหมครับไม่มีฉาก สิบแปด บวกเป็นสนทนาอย่างเดียว อ่าแล้วก็อันนี้ด้วยอ่าโอเคเป็นรับรางวัลงั้นเดี๋ยวผมหาตัวอย่างฉาก สิบแปด บวกให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับรอสักครู่นะครับอ่าและนี่คือตัวอย่างฉาก สิบแปด บวกนะครับก็นะคือที่มันจะเซ็นเซอร์ก็คือมีแค่ตรงอวัยวะเพศนะครับตรงหัวนมเนี่ยมันก็จะเห็นเลยนะแต่ว่านี้ผมเซ็นเซอร์ไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วมันก็ขยับด้วยนะสมัยก่อนมันไม่ขยับนะผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันอัปเดตเข้ามาให้ขยับได้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากดูภาพเต็มเนี่ยต้องกดตัวนี้นะ อ่าแล้วมันจะมีปุ่มเนี่ยครับเออจำไว้นะพอดีหัวใจมันบังช่างมันก็แล้วกันเนี่ยอ่ามันก็จะเป็นภาพเต็มอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมคลิกไปเรื่อยๆเขาก็จะเอ่อมันก็จะเปลี่ยนภาพให้มันดูเซ็กซี่มากขึ้นเรื่อยๆอะไรแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่า เป็นเกมที่ใช้ได้เลยนะครับสาวๆเยอะมากครับแล้วก็ฉาก สิบแปด บวกขยับเลยครับ แน่นอนครับเราอัพกงอัปเกรดตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปทำการจัดตัวละครกันนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเราจะจัดตัวละครเนี่ยเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาใครเข้ามานะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยผมจะเปลี่ยนคนใช่ไหมครับผมก็สามารถคลิกได้เลยนะครับเช่นเอาน้องคนนี้ออกก็คลิกแล้วเราก็เลือกได้เลยเราจะเอาใครเข้ามาเห็นไหมครับพยายามดูสายนิดนึงกันแล้วกันครับมันก็จะมีบอกเห็นไหมธาตุแล้วก็จะมีพวกดินน้ำลมไฟมืดแสงอะไรเงี้ยก็คือชนะทางกันแสงก็มืดชนะกันเองไฟชนะไม้ไม้ชนะน้ำน้ำชนะไฟอะไรแบบนั้นอ่ะก็จะมีแบบนั้นด้วยเสร็จแล้วด้านขวาบนนะครับเราสามารถติดตั้งอุปกรณ์ให้กับตัวละครได้เลยนะครับมันจะมีสามปุ่มนะปุ่มแรกนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ย skill จำได้ไหมที่ผมบอกว่าเกมนี้มันใส่ skill ได้เราก็คลิกได้เลยนะครับแล้วเราก็เลือกเราจะเอาอะไรเข้าใช่ไหมครับอ่าแล้วก็จะมีนี่ด้วยพวกอาวุธแต่พอดีอาวุธไม่มีไงก็เลยใส่ไม่ได้นะครับ อ่าก็เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคไปแค่นี้เองนะครับก็ใส่ให้ครบทุกคนละกันนะครับเพื่อจะทำให้ตัวละครเก่งขึ้นนะแล้วมันต้องมีของเลยนะถ้าไม่มีก็ใส่ไม่ได้เนาะ ส่วนเมนูที่สองนะครับถัดมานี้คือเป็น item ที่เราจะเอาไปใช้ในการต่อสู้นั่นแหละเราก็เลือกได้นะครับเห็นไหมเลือกได้เลยอันนี้คือเป็นกินของกินนะส่วนนี้คือจะเป็นพวก potion นะครับมันจะเลือกแบ่งกันเลือกได้นะครับ แก้พงแก้พิษอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับเพิ่มลงเพิ่มเลือดอันนี้ก็แล้วแต่เราได้เลยนะครับก็คลิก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 เลือกได้เลยเห็นไหม เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ นอกจากนี้นะครับมันจะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คืออันเกือบรองสุดท้ายตรงนี้นะครับ อันรองสุดท้ายตรงนี้ ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเอ่อคล้ายๆกับตัว ไม่รู้ผมจะเรียกว่าอะไรเป็นผู้ช่วยกันละกัน คือไม่ได้ออกมาสู้หรอกแต่ว่าจะออกมา buff แล้วก็อะไรให้กับเราตั้งแต่ตอนเริ่มต่อสู้อะครับ มันก็จะมีให้เลือกด้วยนะ ถ้าเกิดเรามีตัวละครนะ แต่พอดีผมไม่มีพวกนี้ไง ก็จะเป็นตัวละคร default แบบนี้เลยห้าธาตุนะครับ แล้วเราก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ มันจะมีแท็บอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ ก็สามารถอัปเกรดได้ ใช้ฟันฟงฟันเฟืองอะไรก็ว่ากันไป อัปเกรดได้เห็นไหมครับ อ่า เลเวลก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Chain Skill นะครับ นี่ Chain Skill เห็นไหม แต่ว่ามันต้องอัปเกรดก่อนไง ถ้าไม่อัปเกรดก็ไม่สามารถที่จะมี skill เพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะก็ลองดูแล้วกันนะครับ สาวๆพวกนี้ก็ถ้าเกิดมีของก็มาอัปเกรดด้วยนะ มีทั้งหมดห้าธาตุเลยนะครับ มาดูส่วนที่สำคัญต่อไปเลยก็แล้วกันก็คือเรื่องของ skill นั่นเองครับ ก็ skill อย่างที่ผมบอก ถ้าเกิดเราไม่รู้ญี่ปุ่นเนี่ย ก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงเหมือนกัน เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นมันเยอะแยะเลย ภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะกลับมาเปิดนะครับ ถ้าเกิดต้องการอัปเกรด skill ก็คือเราก็คลิกที่ตัวละครได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านขวาล่างปุ่มสีเขียว อ่าแล้วมันก็ใช้ของพวกนี้ครับในการอัปเกรดจะมีบอกด้วยนะว่าอัตราความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ ก็อัปเกรดได้ แนะนำก็ให้อัปเกรดแค่ตัวที่เราจะใช้อ่ะ ตัวที่เราไม่ได้ใช้ช่างมันเถอะ รายละเอียดมันเยอะแยะเลยนะครับ บวกไปถึงเท่าไหร่เนี่ย ถึงขั้นห้าป่ะเนี่ย ไม่ถึงอะ cancel เลยแล้วกันนะครับ มันต้องใช้ของเยอะหน่อยอะโอ้ ขึ้นไปถึงขั้นสี่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่า นี่คืออันแรกนะครับ ก็คือเป็นการอัปเกรด skill ของตัวละครนะครับ ต่อไปนี้ก็คือจะเป็น skill พวกที่เอาไว้ติดตั้งให้ตัวละครอ่ะจำได้ใช่ไหมครับ มาแล้วก็มาเลือกอัปเกรดได้ ก็จะทำนองเดียวกัน ก็เลือก skill ที่ต้องการก่อน แล้วก็กดด้านขวาล่างนะครับ แล้วเราก็ใส่ของเข้าไปเพื่อทำการอัปเกรดนะครับ ส่วนเมนูที่สามนะครับคือการขายตัวละครครับ คือท่านผู้ชมอาจจะแบบว่าเอ้ยช่องเต็มเลยใช่ไหมล่ะ แล้วเราจะเอายังไงดี เราก็สามารถเอาตัวละครมาขายได้ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการนะครับ ขายไปแล้วเนี่ยเราจะได้รับ skill ของตัวละครมา มันจะปรากฏด้านซ้ายเลย สมมติผมขายคนเนี้ยก็จะได้ skill อันนี้มานะครับ ถ้าเกิดเรามั่นใจจะขายก็คือกดตัวสีเขียวได้เลย มันก็จะถามว่าแน่ใจนะอ่าว่าเราจะขายตัวนี้ ถ้าแน่ใจก็กดโอเคไปเลยครับ แล้วเราก็จะได้การ์ด skill มา ส่วนเมนูที่สี่นะครับเมนูที่สี่อันนี้ก็คือจะเป็นการอัพ skill ของพวกมวลอสูรนั่นแหละที่ผมเรียกอ่ะพอเราคลิกที่มวลอสูรเสร็จเราต้องคลิกที่ skill ด้วยนะ แล้วก็กดปุ่มด้านขวาล่างนะครับ ก็จะทำการอัปเกรดได้โดยใช้แต้มพวกนี้ครับ และไอ้แต้มพวกนี้หาจากไหน มันได้จากการขายพวกมวลอสูรนั่นแหละอ่ะก็คือไปเมนูถัดไป แล้วก็จะเห็นว่ามันมีพวกแสงแสงพวกเนี้ยที่ผมอาจจะไม่ได้ใช้ไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่านะ <laughs> เออเราเอาไปขายได้นะครับ มันก็จะได้แต้มกลับมาเห็นไหมครับ เห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรื่องของการอัปเกรด skill แล้วก็การได้มาของ skill นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนอื่นๆ ถ้าเกิดเราไม่อยากได้ skill อ่ะ สมมุติเราไม่มีตังอะไรอย่างเงี้ยอยากได้ตังก็ทำได้นะ ก็คือด้านขวาบนครับ มันจะมีการขายอยู่ เนี่ย พอเรากดขายเสร็จปั๊บเราก็เลือกเลยตัวไหนเราจะขาย แต่มันจะไม่ได้ skill แล้วนะ มันจะได้เป็นตังค์แทนนะครับอ่ะลองขายสักสองคนก็แล้วกันพวกนี้ผมไม่ได้เล่นอยู่แล้วไง ขายไปเลย นี่แค่นี้เองก็ได้ตังค์มา ไม่ได้ของอะไรนะครับ ได้แค่ตังค์อย่างเดียวนะครับ อันดับต่อไปข้างๆระบบ skill นะครับที่เป็นรูปค้อนกระดาบครับอันนี้ครับจะมีระบบ craft ของด้วยนะอ่าถ้าเกิดผมอยาก craft อันนี้ครับอันนี้เป็นอาวุธประจำตัวของน้องคนเมื่อกี้ที่ผมไปอัปเกรดนะครับแต่ว่าผมไม่มีของไงแล้วมันก็ไม่บอกด้วยหาจากไหน <laughs> ไม่มีบอกด้วยนะครับก็นั่นแหละลองมาดูกันละกันครับมันจะมีอาวุธประจำอาชีพอยู่หาของครบก็มา craft ได้นะครับก็ถ้าเกิดรู้ได้ไงว่า craft ได้แล้วด้านขวาล่างเลยนี่มันจะขึ้นสว่างขึ้นมานะครับ craft ได้ ส่วนอีกสองอันนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นของนั่นเองครับพวก potion ก็ craft ได้เช่นเดียวกันเนี่ยผมมีวัตถุดิบผม craft ได้เลย อ่าพอ craft แล้วนะครับมันจะต้องรอเวลานะเนี่ยเนี่ยมันจะต้องรอเวลาเห็นไหมครับมันไม่สามารถที่จะรับได้เลยทันทีนะครับยกเว้นเราจะจ่ายเงิน อ่าถ้าเกิดจ่ายเงินก็คือตัวนี้นะครับจ่ายเลยแล้วกันมันมันใช้เป็นเงินในเกมไงจ่ายเลย ส่วนอีกแท็บหนึ่งนะครับด้านขวาล่างคือของกินนั่นแหละก็สามารถ craft ได้เช่นเดียวกันโอ้นี่ผม craft รอไว้แล้วนี่เออรับเลยแล้วกันนะครับก็แล้วแต่เราครับมีของก็มา craft ของนะครับ และนี่ก็คือระบบหลักๆของเกมนี้นะครับก็อย่างที่เห็นครับว่าเกมมันเปิดมาช้านานแล้วระบบส่วนใหญ่ก็เราก็คุ้นเคยกันมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เล่นสะสมสาวๆสะสม cash ไปเรื่อยๆแล้วก็ไปทำการปลดล็อกฉากสิบแปดบวกนั่นแหละก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับทีนี้อื่นๆมีอะไรอีกบ้างนะครับสำหรับอื่นๆนะครับที่น่าสนใจเนี่ยมันจะอยู่ด้านซ้ายบนครับ อันนี้คือจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ ไอ ดี เรานะครับชื่ออะไรคำแนะนำตัวนู่นนั่นนี่รวมไปถึงถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนน้องที่มายืนตรงเนี้ยก็เปลี่ยนได้ด้านขวาล่างครับที่เป็นรูปสีเขียวๆ อ่าเนี่ยแหละแล้วเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะน้องคนไหนมายืนนะครับแล้วเราก็เลือกได้ด้วยนะว่าจะเป็นชุดเวอร์ชั่นไหนเห็นไหมครับก็เลือกได้ถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกไปแล้วนะถ้ายังไม่ปลดล็อกก็จะเลือกไม่ได้นะครับ ส่วน option อื่นๆนั้นจะถูกแอบอยู่ด้านซ้ายครับต้องกดตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็จะมีเพียบเลยครับมีสารานุกรมมี item ที่เราถือครองอยู่ระบบ health นะครับการขายเนี่ยคือมันจะรวมๆกันอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ option ครับซึ่งเกมนี้ option เนี่ยมันมันไม่ได้มีเรื่องการปรับกราฟิกอะเพราะว่ามันไม่ได้มีภาพ ทรี ดี หรืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ต้องมาปรับก็ได้ ก็ออกออกไปนะครับไม่ได้มีอะไรสำคัญนะครับส่วนเรื่อง ไอ ดี แน่นอนครับก็คือเนื่องจากเวอร์ชันที่ผมรีวิวเนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน DMM สิบแปดบวก มันต้อง login ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีประเด็นเรื่อง ไอ ดี ถ้าเกิดอยากจะ reset ลงใหม่ก็ทำได้อย่างเดียวคือสมัคร DMM Account ใหม่ตอนนั้นเองนะครับส่วนถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เล่นเวอร์ชันสิบแปดบวกเล่นแบบที่มันลง store ธรรมดาผมคิดว่าไม่น่ามีนะ <laughs> น่าจะเล่นเวอร์ชันสิบแปดบวกกันหมดก็ ต้องบอกว่าไงดีหลักการในการโอนข้อมูลอ่ะมันจะคล้ายๆเกมญี่ปุ่นนั่นแหละลองลองมาหาดูกันละกันมันต้องมีการ save ไอ ดี แล้วก็ไปโหลดอีกเครื่องนึงอะไรเงี้ยนะผมคิดว่าไม่น่ามีใครเล่นนะเวอร์ชันที่ไม่ใช่สิบแปดบวกอ่ะอืมก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งจะเป็นอันนี้คือจะเป็นระบบเพื่อนนะครับระบบเพื่อนก็แน่นอนครับเผื่อเราจะหาพงหาเพื่อนอะไรเงี้ยในเกมนะครับก็มาหากันตรงนี้ได้เลยนะครับหรือไม่ก็ขาจรก็ได้นะเวลาเราจะไปลง dungeon มันจะมีขาจรให้เลือกใช่ไหมครับก็อย่าลืม add เพื่อนไปกันละกันนะครับส่วนถ้าเกิดคนที่จะ add กันจริงๆเนี่ยก็คือดูด้านล่างนะครับให้ไปอันที่สี่เลยนะครับอันที่สี่เนี่ยเราสามารถกรอก ไอ ดี นะครับซึ่ง ไอ ดี ของเราอยู่ตรงนี้นะก็ไปแลกกับเพื่อนแล้วก็เอา ไอ ดี เพื่อนมากรอกตรงนี้แล้วกดค้นหาแล้วก็ add เพื่อนไปได้เลยเท่านั้นเองนะครับเมื่อ add เสร็จแล้วนะครับให้มาที่เมนูที่สามนะครับอันนี้คือมีคน add มาหาผมนะครับผมก็ เลือกเสร็จแล้วกดปุ่มเขียวนะ ถ้าเกิดปุ่มสีชมพูคือ cancel นะครับ ต้องกดปุ่มเขียวนะครับ จะเป็นการรับเพื่อนเข้ามา เสร็จแล้วก็ไปดูที่เมนูแรกสุดได้นะครับ มันก็จะมีเพื่อนที่ผมกดรับมาก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอันที่สองคืออะไร คือผม add เขาไปแล้วแต่เขายังไม่รับเท่านั้นเองไม่มีอะไรนะครับ เพราะนั้นก็หลักๆเกมนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ อย่างที่บอกแหละ ไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับ ก็เน้นลงดัน เปิดกายปอง แล้วก็ปลดล็อกฉาก สิบแปด บวก อะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ ลองดูกันแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวภาษาอังกฤษมันกลับมาเปิดให้บริการเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีกันแล้วกันเนาะ